มาแล้วครับ
โอ้ยออกมาไม่หนีไม่หลอแล้วพี่น้องไว้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวพวกกันแหลกลานป่าทั้งไทยไม่เคยใส่กันมาที่นี่จังหวะตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปถึงจะเป็นเรือเล็กแล้วก็ชิงทุกใบใส่กันทุกจุดเทพกับเทพเจอกันแล้วคู่นี้ที่พระบุตรแสนมาลงน้ำสีแดงเจอกับเทพชัยชาญลงน้ำสีน้ำเงินไม่มีการพูดจาผาทีกันแล้วตัวนี้ไม่ต้องไปโสเลยว่าเดี๋ยวนี้ต้น10,000 บาทได้หรือยังไม่ต้องคุยกันแล้วตัวนี้เปิดภายไงมือใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาไปต่อไปหัวเริ่มสั่นท้ายเริ่มแตกหัวเริ่มสั่นท้ายเริ่มแตกสีพายแดงสีพายแดงแซงมาที่พายแดงแซงมาเทพบุตรแสนเมืองลงน้ำแดงเริ่มจะแรงมานิดเริ่มจะแรงมานิดหน่อยแต่ตัวนี้มันเทพชัยชาญไล่ประกบกอดคอหอมแก้มแถมเวลามีพี่น้องเรื่องมาไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยเทพชัยชาญบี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 มาแล้ว
เอาจะกี้ไปไหนเทพบุตรแสนเมืองบอกว่ากี้มาเลยกี้มาเลยเทพชัยชาญจะไปไหนรอฉันด้วยตอนนี้ถูกกี่ถูกกี่เบียดหนีกี่กันมาโอ้โหพี่น้องดูให้ดีดูด้วยกันมาตอนนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบหัวกลางไทยตะเบิดยังดูกันทียังคู่กี้สูสีสูสีกันอยู่แสนเมืองแสนเมืองจะสู้ชัยชาญได้หรือเปล่าชัยชาญจะสู้แสนเมืองได้หรือเปล่าตามนี้ตามที่พูดกันไปลงตัวแล้วคุณตลกกบแม่น้ำนะครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมเทพเจอเทพมาดูกับคู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงแล้วตอนนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบจะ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 แล้วดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเรือคู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูดีครับท่านผู้ชม
บอกเลยว่าเทพเจอเทพแม่เทพหนึ่งอยู่เทพหนึ่งไปแม่เทพไหนจะมาไหลกอดกันเอาแล้วเริ่มกอดคอกันมาครับเริ่มกอดคอมานิดๆเริ่มกอดคอมาเลยว่าไงเทพชาญชัยว่ายังไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยไม่ธรรมดาแล้วเริ่มเบียดมาเริ่มเบียดมาเริ่มเบียดจะทันหรือไม่จะทันหรือไม่ทันท่านผู้ชม
เอาเลยครับประมาณ20สุดท้ายยังมาอยู่ยังอัดกันมาหนักๆเลยทีเดียวเทพบุตรแสนมันพยายามฉีกตัวนี้ออกมาแล้วเทพบุตรแสนจะฉีกนี้ออกมาเทพแสนจะบี้มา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 และสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขัน ชิงอันดับ 3 4 เรือไม่เกิน12 ใบพายระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงเทพบุตรแสนเมืองกับเทพ ชัยชาญร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นเทพบุตรแสนเมืองเป็นฝ่ายชนะครับ